ไขมันเราควรจำเป็นมากๆเลยนะจะเป็นแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่สมควรจะมีติดบ้านน่ะด้วยคืออาจจะไม่ได้ทั้งห้าข้อแต่ข้อใดข้อหนึ่งหรือว่าอาจจะสองข้อสามข้อก็แล้วแต่ความสะดวกของตัวเราข้อไขมันดีข้อที่หนึ่งในช่วงลดไขมัน นะจ๊ะก็คือ อ่าอาจจะเป็นธัญธัญพืชอ่ะถั่วเปลือกแข็งก่อนเอาให้ตัวเปลือกแข็งก่อนถั่วเปลือกแข็งมีอะไรบ้างอาทิเช่นถั่วอัลมอนด์ ถั่วอัลมอนด์ถั่วลิสงอ่าถั่ว ฟิตาเขาเรียกอะไรถั่ว พิตาซิโอใช่ไหมหรือว่าถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่ะอันนี้ก็เป็น พอสรรหาได้บ้าง แล้วก็ รวมไปถึง เมล็ดเจียเมล็ดแฟลกที่ที่เราอ่าถ้าใคร นิยมหรือว่าเคยทานก็บ่งบอกเลยว่าอาควรจะมีติดบ้านเพราะว่าในใน คืออุดมไปด้วยไขมันแล้วก็โอเมก้าสามแล้วก็กากใยและสารอาหารที่มีคุณค่ามากมายนะจ๊ะในส่วนของเมล็ดธัญพืชอ่าเขาเรียกอะไร ถั่วเปลือกแข็ง อ่าแล้วไปในส่วนของข้อที่สองเอารวมไปในธัญพืชเลยธัญพืชก็อาทิเช่นมีอะไรบ้างข้าวกล่องข้าว อ่าข้าวกล่องข้าวโอ๊ต รวมไปถึงรำข้าวด้วยนะจ๊ะอืมเพราะอะไรพวกนี้มี ข้าวเหลืออะไรพวกนี้อ่ามี สารอาหารมีตัวช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไขมันดีแล้วก็มีกากใยสูง รวมไปถึงเสริมสร้างระบบลำไส้ของเราให้ให้เขาเรียกว่าระบบขับถ่ายให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต่อไปก็คือในส่วนของข้อที่สามปลาอาจจะเป็นปลาแซลมอนปลาแมคเคอเรลปลาซาดีนหรือว่าแม้แม้แต่ปลา ทูน่าอ่ะ แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยคืออะโวคาโดเพราะอะโวคาโดมีไขมันดีแล้วก็ต้องกินในสัดส่วนในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายของเราที่ร่างกายเราต้องการด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อคือกินมากไปกินกินน้อยไปคือมันจะมีปริมาณว่าไขมันดีในแต่ละร่างกายของเราเนี่ย เราควรจะได้รับต่อวันประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็ข้อมูลปลีกย่อยอันนี้ก็ ลองไปศึกษาดูนะจ๊ะแล้วก็ข้อที่ห้าข้อที่ห้านี่จะเป็นไขมันดีในส่วนของ ไขมันน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่า น้ำมันรำข้าวก็ดี น้ำมันถั่วลิสงน้ำมันทานตะวันน้ำมัน มะกอกอันนี้แล้วแต่ชนิดบางทีเอามาปรุงอาหารก็ไม่สมควรคือคืออย่าให้อุณหภูมิสูงจนเกินไปเพราะว่า